สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับ Marvel Snap อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง รอบนี้นะฮะ เป็น Marvel Snap EP ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ะ 11 ปะ 11 แล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามัน re-rank เนาะผมก็ตกมาอยู่ที่ เท่าไหร่วะ Iron 14 นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องไต่ขึ้นไป แล้วก็แต่วันนี้ผมจะมาลอง deck ใหม่ จริงๆ ไม่ใช่ deck ใหม่ครับ deck เก่า deck เก่าแต่ว่าลองเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็น deck ผมตั้งชื่อว่า Move นะครับ ก็คือ deck ย้ายการ์ดนั่นเองนะครับ โดยตัวหลักๆเนี่ยมันจะมีความสามารถย้ายการ์ดแล้วพลังมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไอตัวนี้ย้ายการ์ดแล้วมันก็จะแยกร่างนะครับ ตัวนี้ทำให้ field ทำให้การ์ดแต่ละใบเราย้ายได้เนาะ ห้ามเดานะครับย้ายไปทางซ้ายนะครับ ไอตัวนี้ก็ทำให้พื้นที่มันสามารถย้ายการ์ดมาที่นี่ได้นะครับ Nightcrawler ย้ายการ์ดได้1ครั้งนะครับ แล้วก็ Iron Fist นะครับ passive เปิดตัวมันก็คือเวลาเราลงการ์ดนี้ไปนะ อีกการ์ดหนึ่งตามมาเนี่ยมันจะต่อยให้ไปพื้นที่ซ้าย เพราะฉะนั้นจะเน้นย้ายการ์ดมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ พอย้ายการ์ดมา field ที่หมอนี่อยู่นะ การ์ดนี้จะรับบวก2นะครับ แต่ผมจะลองใช้การ์ดDoctor Strange นะครับ Doctor Strange ก็เรียกการ์ดที่มันมีพลังสูงๆมาที่ field มันก็ย้ายการ์ด ก็ผมก็จะใส่ Killmonger มาตัวหนึ่งเผื่อ เอาไว้ทำลาย1 Energy นะครับ แต่เรามาลองดูกันนะว่าเราจะไต่ได้ไปถึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มัน Iron 14 ใช่ปะ อ่ะ ผมตั้งเป้าไว้คลิปนี้เป็น Iron 16 แล้วกันนะครับ ไปเกมแรก เกมแรกมาเจอกับคุณ อะไรครับเนี่ยดอลลัส สวัสดีก่อนเลย เธอแรกเราลงไม่ได้ครับ จริงๆเราจั่วขึ้นมือก็โอเคอยู่นะ Sunspot เหรอ เธอนี้บอกให้ Energy โอ้โห ถ้าบวกให้ Energy ผมลง Iron Fist มานี่ก่อนเลยเดี๋ยว อันนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ ขอใหม่ เอาใหม่ อันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ Iron Fist เพื่อต่อย Wall True มาทางซ้าย อ่ะ Snap ด้วย เป็นไง ตัวอะไรอะ Leader ก๊อปปี้การ์ดทุกใบที่ฝ่ายตรงข้ามลงไปยังพื้นที่ขวาของพื้นที่มาอยู่ฝั่งคุณ ไม่เคยเจอเลยนะครับ turn ที่3นะครับ ผมก็น่าจะลงตัว Multiple Man แต่ผมจะจัดการ Sunspot ที่หลังด้วย Killmonger ของผมนะครับ แป๊บนึงนะ ลงมาใน turn นี้แล้วกันนะครับ ควรประสาทเขาหน่อยคุณดอลลัส เวฟ เพิ่ม energy เราเหรอ โอ้ จริงๆเราใช้ได้เลยนะ แต่ยังไม่ใช้อะครับ นี้ก่อนละกัน แต่ Sunspot เขาจะเสร็จผมนะ บอกเลย Doctor Strange ถ้าย้ายมาเลยก็จะได้ เป็น เยอะอยู่นะ อ่ะมานี่ Doctor Strange มาลงนี่ ย้ายไปเนาะโอเคเขาก็จะดึงเนี่ยครับ Doctor Strange จะดึงบอทูโรไป พลังก็จะบวกอีก5โอ้โห รู้ทันว่ะ Professor X มาขัดขวางเราหมดเลยนะครับ ยาการ์ดไม่ได้ด้วย ถ้าเราลงนี่ มาตัวย้าย อันนี้เราปล่อยเนาะเพราะงั้นลงนี่ดีกว่านะครับ มา มันจะย้ายเข้าพื้นที่นี้ได้ไหมอะผมไม่แน่ใจว่ะ ไม่ได้จริงด้วย แต่โอเคนะ 2เฟสนี้ผมชนะก็โอเค เกือบไปนะครับ เราตั้งเป้าที่เท่าไหร่นะ 16เหรอโอ้ยตอนนี้มา15แล้วว่ะ มา เทคมูฟต่อเลยเกม2มาครับ หลัง turn 3เพิ่มการ์ดเจ้าหิน1ใบยังฝ่ายผู้ที่กำลังแพ้ หลัง turn 4ผู้ที่กำลังชนะจั่วการ์ด2ใบ มันให้ turn อะไรนะ turn 3ใช่ปะ มอเบียสเหรอทำอะไรได้เนี่ย เป็นการในเกมโอเค3ใบเลยเหรอ อืม ย้ายได้เหรอ มา ดึงเอาดึง4เหรอ แล้วก็ดึง3ผมลืมไปว่าฟิลนี้มันมีดึง4นะครับ ก็แน่นอนฮะเราต้องย้ายนี้ไปนี่อู้หามดาวมาด้วยเว้ย สวยนะแบบเนี้ย เอาหามดาวลงกลางปะ อันนี้มานี่ ไม่ ย้ายนี้มานี่ หามดาวลงกลาง น่าจะโอนะ อ่ะอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ตัวนี้สักตัวหนึ่งจะย้ายไปนี่นะครับ6 7 8 9 10 12ลองดูเสี่ยงอะไม่รู้เขาจะลงฟิลไหนนะครับ ฟิลซ้ายว่ะ
Squad's still a little light.
ไม่ถึง24อ่ะไม่ถึงแน่นอน น่าเสียดาย ตอนนี้แพ้ไปนะครับ ไปต่อเป้าหมายเราคือ16เอาให้ได้ Strength Academy เข้าทางแล้วนะ ถ้า field แบบนี้ขึ้นมาเข้าทางแล้วนะครับนะ ชีโดนคิวมองเกอร์เหรอ
Wind, aid my hand.
เวรกรรม การ์ดจั่วไม่ดีนะรอบนี้ ก็ต้องบอกตามตรงว่าการ์ดจั่วไม่ดี คู่ น้ำท่วมไม่เป็นไรผมย้ายการ์ดมานี่ได้ แล้วก็คงต้องลงฮามดาวครับ แต่ฮามดาวมันย้ายไปซ้ายอะสิ12 -5 ก็ไหวอยู่นะ ต้องลองครับว่าเขาจะเถิมโทษผมนี้ไม่ได้อยู่แล้วนั่นไงเห็นไหม มา ต่อเกมที่3
This just in.
เด็กเดสทอยเหรอ The Last ท้าหน่อยสแนปไหมพี่ ลอนทอน The Wanton ท้าสแนปหน่อย สแนปไหมครับสแนปไหมครับ ออนสล็อต หนูไม่ snap อะครับ ออสลอตคือเอฟเฟกต์ต่อเนื่องคุณเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า จีเอฟเฟกต์เปิดตัวหมดเลยครับ <laughs> เปิดตัวหมดเลย เราย้าย8มานี่ปะ มาดิ แล้วเราก็ย้าย8มานี่ ตรงกลาง ยังเป็น7นี้แล้วกัน มาเสี่ยง โอเค เป็นไง เด็กมูฟผมอะเป็นไง ใช้ได้ไหม ขออีกตาหนึ่งมา เอาไป16 ไอรอน16ให้ได้ ไอ้ยะ สูบเพิ่มการ์ด3 Energy เวฟมาทำอะไรได้ครับ เทิร์นหน้าการ์ดทุกใบในมือทั้งสองฝ่ายจะใช้4 Energy อ๋อ แมนทิส มันมีคอมโบนี้แล้วนะ น่าสนใจนะ ปีดเหรอ ไป สแนปโดยละการข่มขู่นิดหน่อย มันมีการย้ายปะเนี่ย โอเค สวยเลย ถ้ามีการย้ายก็สวยครับแบบเนี้ย ฟอลคอนเหรอ คืออะไรวะ เดี๋ยวเราย้าย7มานี่ เราย้าย7มานี่ เอาหมอนี่ลง แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะทำดาวย้ายเธอสุดท้าย เอาละ ฮัมดาวจะย้ายไปนี่เดี๋ยวปะ สวยนะ ลองดูครับ อ้าวยอมแพ้ โอ้โถเอ้ย เรียบร้อยครับ16 iron 16 เป๊ะเลยนะครับ0 cube ด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน Deck Move ของผมเป็นยังไงบ้างฮะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP หน้ามาไต่แรงกันต่อนะครับนะสำหรับ EP นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ